สวัสดีพี่น้องครอบครัวหนุ่ยมาแล้วมาแล้วมานี่มาเข้าผ้ามาคาเฟ่ ฟินแลนด์ คาเฟ่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง อยู่ซอยอย่างเหรอคุณซอยจินลจินลปะกะ
จินตะคาม
ซอยจินตะคามค่ะ อุดรธานีค่ะ อ่า
ฟินแลนด์
อยู่นา ฟินแลนด์คาเฟ่ค่ะ
คาเฟ่ คาเฟ่
นะคะ ของอุดรธานีค่ะ พี่น้องพาเขาไปเบิ้งเมนู ค่ะพี่น้อง เอา เอา เปิดยังไงคุณ
นอกข้างในหรือเปล่า
เปิดล็อกข้างในบอกค่ะอ๋อค่ะขอบคุณค่ะ ฮัลโหลเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ฮัลโหล สั่งหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ วันนี้เรา
แล้วขึ้นเครื่องบนเลย ขึ้นยังไง
ได้ขึ้นได้ บรรยากาศคาเฟ่ค่ะ นานั่งค่ะค่ะพี่น้อง บรรยากาศคาเฟ่ค่ะพี่น้อง น้องโกกีเป็นผู้ดูแลค่ะ เอาคุณถือหน่อยเดี๋ยวจะไปสั่งฮะ มีดิเดี๋ยวสั่งเมนูก่อน
จะถือไปด้วยสั่งด้วย
สั่งได้เลยไหมลูก สั่งได้เลยไหมคะ
สั่งได้เลยค่ะ
เอ่อ ชาเขียว ชาเขียวแบบเนี้ย
ได้ค่ะ
แล้ว แล้วก็ หวานพอดีลูกนี่ค่ะแล้วก็มีเค้กด้วยนะคะ เอาเอาไหนคน เอามะพร้าวครีมสดค่ะ เท่าไหร่นะคะ
เออเป็นกลับบ้านหรือว่าทานที่ร้าน
ทานนี่ค่ะทานที่ร้านมีมีแคบหมูด้วยนะคะนี่น้องโกกีเป็นคนดูเท่าไหร่คะลูก ยอดเท่าไหร่คะ เอาถือให้หน่อย
แอร์เย็นเจี๊ยบ หนาวเลย <laughs> หนาวเลย แอร์เย็นมาก
มาเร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 า
อืม
ออเดอร์ โอเค
รอข้างบนแล้วรอข้างล่าง
รอข้างล่างเดี๋ยวค่อยไปถ่ายข้างบนนี่ค่ะน้องโกกิก็
เดี๋ยวตอนนี้ดูบรรยากาศข้างล่างก่อนนะครับผม
ข้างล่าง
อ่า
แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้มีแคบหมูขายพร้อม ออกมาเดต้าค่ะนี่ ถ่ายเลยคุณ คุณถ่ายเลยบรรยากาศรอบนอกค่ะนี่เห็นไหม
อืมถ่ายอยู่ ดูไหม
อืม
หนาว
มาทางพี่มานะ โอ้คุณนะ ลูกค้าค่ะทยอยมากค่ะเปิดวันนี้เป็นวันที่สามแล้วค่ะ
เพิ่งเปิดใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นวันที่สามนะคะ
ที่สาม
เดี๋ยว ไปเราพากันไปดูข้างบนค่ะคุณคุณไปดูข้างบนปะ อ๋อนี่ได้แล้ว คิวที่เท่าไหร่ลูก
ได้แล้วเหรอ
อืมนี่ไง เหลือชาเขียว ของเราเหลือชาเขียว อืม <laughs> น้องโกเกะดูแลโอ้ยน้องอันนี้ชื่ออะไร คนดูแลน้อง นี่ค่ะ ครับยังค่ะยัง <laughs> อู้บรรยากาศดีมาก น้องวันนี้เปิดเป็นวันที่เท่าไหร่แล้วลูก
วันนี้เปิดเป็นวันที่สามครับ
วันที่สามอื่
ใช
ม
วันนี้วันที่สามลูกค้าก็เยอะเหมือนเดิม
เหมือนใช่ไหมมาให้กำลังใจเยอะเลยใช่ไหมลูก
ใช่ คนมาให้กำลังใจเยอะแล้วก็คนก็คนก็พูดให้เยอะอยู่ครับ
อ๋อใช่
เพราะรถติด
รถติดเหรอ
รถติดมันไม่มีที่จอดเลยเนาะ
ใช่ แต่ว่ามันมัน
แล้วปกติหนูมีที่จอดไหมลูก
ปกติอะปกติอ่าไม่ไม่ปกติมีให้แต่ว่าเขาเขาไม่ให้จอดแล้ว
ที่นี่ เหรออ๋อแล้วก็คือคือเราก็ต้องซื้อแล้วเราก็กลับเลยต้องรอประมาณนั้น
ใช่ครับ ส่วนมากก็จะมาซื้อแล้วก็กินแล้วก็กลับ
กลับ
บางคนก็นั่งแก๊ปมา
ค่ะ ใช่
ใช่ บางคนก็หาจอดแถวๆนี้
เอาเอา มอเตอร์ไซค์มาง่ายที่สุดเราอะ
มอเตอร์ไซค์มาง่ายสุด
<laughs> ค่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้พี่พี่ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านไป
อ่าเพิ่งกลับเมื่อวานครับ
เพิ่งกลับเมื่อวานโอ้เสียดายเลย
เพิ่นไปเฮ็ดคอนเสิร์ตเพิ่นไปแสดงคอนเสิร์ต
มีคอนเสิร์ตอยู่ที่ชัยภูมิวันนี้มีอยู่ที่ศรีสะเกษ
หมอละหมอลำซิ่งเต็มวงเลยใช่ไหมลูกอ๋อค่ะค่ะให้กำลังใจ
ใช่ครับเต็มวงเลย
ดีใจครับ
ค่ะบรรยากาศดีค่ะพี่น้องป้าดเพิ่นเฮ็ดหรูหราอลังการเลยค่ะพี่น้อง เอฟ ซี กับมาให้กำลังใจหลายหลายค่ะพี่น้องนี่ค่ะ พวกคุณหนุ่ยสั่ง มีแคบหมูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะคะ บรรยากาศดีแท้เนาะ
นี่ก็มาให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเปิดได้สามมื้อแล้วครับ
สามมื้อนี้ค่ะเมื่อวานเพิ่นอยู่อยู่มื้อนี้เพิ่น
คาเฟ่ มือว่านเพิ่นอยู่มื้อนี้ไปคอนเสิร์ตแล้วครับ
เมื่อวาน
ไปงานแล้ว
น้องน้ำตาล น้องน้ำตาล
น้ำตาล
อืมน้ำตาลสวัสดีค่ะลูกในน้องน้ำตาล
เจอตัวจริงแล้วเรา สวยมาก
<laughs> สวยมากค่ะ
เจอน้องน้ำตาลตัวจริงแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปขึ้นข้างบนนะคะ เดี๋ยวรอ
พักไว้ก่อน
รอนี่ก่อน ไม่ทำเป็นคลิปเต็มเต็มเลย
ไอ้นี่คือ
มาเด้อพี่น้องบรรยากาศดีค่ะพี่น้อง
นี่คือบรรยากาศข้างล่างนะครับ
อืมประเทศดีค่ะ
ถ่ายรูปประมาณ
มีมีทั้งหมดจักชั้นประมาณสี่ชั้นค่ะพี่น้อง พยาบาลฟินแลนด์ออกอลังการดีค่ะพี่น้อง อืม
หินอ่อนทั้งแผ่นเลย
ค่ะ ซอยจินตภคาม อุดรธานีค่ะ
ไม่ใช่หินอ่อน
หาหาง่ายๆค่ะพี่น้อง เขามาซอยจิน จินตคามได้ก็อยู่ซ้ายมือของซอยเลยค่ะพี่น้อง